คือไม่ต้องดูรถเยอะเลยนะครับ ผมก็จบไปเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมเป็นคนทำไปเองนะ สวยจริงคันนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับสวยมากนะครับ ปั๊มบนจะเป็นอิตาลีคอซ่านะครับ เบิกใหม่แล้วครับ แล้วก็ฝาเดโทน่า ไม่ว่าจะเป็นพวกโช้คหน้าตรงนี้นะครับ โช้คหน้าตรงนี้ก็เบิกมือหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปเคลือบเงานะครับ อันนี้ก็คือ เบิกใหม่หมดเลยนะครับ จานเป็น บี ยู หกสิบเก้า นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพานะครับ ไปซื้อเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวไฟเลี้ยวบังลมนะครับ คันที่ผมจะไปซื้อนี่ผมไม่ได้เป็นคนทำไปนะจะอยากจะบอกเลยว่ารถแม่งสภาพเลี่ยมมาก แต่เจ้าของไม่ได้ขับ ก็เลยอยากจะขายเพื่อที่จะเปลี่ยนรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนี้จะใส่อะไรมั่ง ผมบอกเลยว่ารถโคตรสวย แล้วแม่งโคตรเลี่ยม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ซื้อไปขับแล้วก็ดึงหน้าอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตามดูกันเลยเพื่อนๆว่าจะสวยอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะเพื่อนๆตามไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับ ก็มาถึงตัวรถแล้วนะ เจ้าของรถนะครับ ก็คลุมผ้าไว้อย่างดีเลย นี่คือไม่ต้องดูรถเยอะเลยนะครับ ผมก็จบไปเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมเป็นคนทำไปเองนะ เลี่ยมมากๆนะครับ เลี่ยมมากๆ เดี๋ยวลองเปิดผ้าคลุมดูอ่ะนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยคันนี้ สวยมากๆนะครับ สวยจริงคันนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ปั๊มบนจะเป็นอิตาลีคอซ่านะครับ เบิกใหม่แล้วครับ แล้วก็ ฝาเดโทน่า ไม่ว่าจะเป็นพวกโช้คหน้าตรงนี้นะครับ โช้คหน้าตรงนี้ก็เบิกมือหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปเคลือบเงานะครับ อันนี้ก็คือ เบิกใหม่หมดเลยนะครับ จานเป็น บี ยู หกสิบเก้า นะครับผม ปั๊มล่างด้วง นะครับ ปลดวาล์วแท้เบิกใหม่มือหนึ่งนะครับ อันนี้ปลดวาล์วแท้เบิกใหม่มือหนึ่ง รถนี้ไม่มีที่ตินะครับ เครื่องเป็นลูก ห้าเก้าชักห้านะครับ ร้านช่างจ้อยนะครับ พี่จ้อยก็เป็นคนทำไปนะครับคันนี้ น็อตงานกึ่งมือทั้งคันนะครับ น็อตงานกึ่งมือทั้งคัน คือรายละเอียดรถคันนี้ดีมากๆนะครับผม กันสะบัดก็จะเป็นตัวเลเซอร์นะครับ ตัวสั้น โช้คหลังจะเป็นโชว่าป่องเทา พักเท้าก็จะเป็นหัวค้อนแท้เบิกใหม่นะครับ อันนี้ก็เบิกใหม่แปลงลั่นๆเลยนะ คือทุกอย่างเจ้าของเบิกใหม่เคลือบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิงอาร์มฝาดำดุมหน้าหลังนะครับ ก็จะเบิกเคลือบใหม่หมดนะครับ ฝาคงฝาแข้งตรงนี้ก็ทำสีใหม่หมด คือคันนี้ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วอะคือคุณเอาไปแล้วคุณก็เอาไปขับอย่างเดียวอะครับ รถมันจบแล้ว เครื่องยนต์ก็จบ รถก็จบ รายละเอียดจุกจิกจบหมดทุกอย่าง นะครับ สวยมากนะครับผม คันนี้เดี๋ยวดูใต้เบาะกัน นี่นะครับ ใต้เบาะก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาเด นะครับผม รายละเอียดอื่นๆเบิกนะครับ เบาะแท้เบิกใหม่นะครับ พวกชุบงงชุบเงานะครับตรงนี้ คือสวยสวยจัดผมบอกก็เลยคันนี้สวยมากโครงยังใหม่นะครับผมยางแบ็คแลก คันนี้นะครับทำไปนะเจ้าของบอกวิ่งไปยี่สิบกว่าโลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆวิ่งไปยี่สิบกว่าโล นะครับก็ไม่ได้ขับเลยท่อดำใหม่กิฟนะครับกันลงกันร้อน แทบจะใหม่ทุกอย่างบังโซ่เบิกมือหนึ่งนะครับเบิกมือหนึ่งก็เคลือบเงาเดี๋ยวผมมาให้ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมว่าที่ผมซื้อรถมานะผมว่าคันนี้เนียนมากคันนี้เนียนจริงครับคันนี้เนียนจริง เนียนมากๆ อ่ะเนี่ยมาดูฝั่งบังโซ่มั่ง นี่นะครับอ่ะ นี่มาดูฝั่งบังโซ่นะครับ ดูรายละเอียดทุกอย่างเก็บหมดน็อตงานกึ่งมือหงหัว ยู เอฟ โอ นะครับ สวยงามมากนะครับบังโซ่แท้เบิกเคลือบ จับหลังแท้เบิกเคลือบเงาใหม่นะครับก็คือมันไม่มีที่ติแล้วครับ สภาพนี้นะทำไปนะครับจบมี สองแสน แน่นอนนะครับรวมเครื่องยนต์นะครับรวมสภาพรวมอะไร สองแสน มีแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ ก็ พามาจบในราคาพิเศษนะครับในราคาพิเศษนะครับก็จบง่ายรถไม่ต้องดูเยอะเพราะว่าเราเป็นคนทำเองนะครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็ จบทุกอย่างนะครับผม ติดง่ายครับ เครื่องยนต์ดีมากเพิ่งทำมานะเครื่องยนต์ทำมาทำมากี่หมื่นลูกพี่เครื่องยนต์
ประมาณ เกือบสามหมื่น
เกือบสามหมื่นนี่เพราะเครื่องยนต์นะเกือบสามหมื่นนะครับที่ที่ทำมานะครับเกือบสามหมื่นสองหมื่นไปปลายมีแน่นอนนะครับผมกงกล่อง เอ พี ไอ ใช่ไหมลูกพี่
กล่อง กล่องนี้น่าจะตอนนั้นที่ได้มาอยู่แล้ว
อ๋อกล่องติดมาอยู่แล้วนะที่ซื้อรถผมไปตอนแรก นะครับคันนี้เขาก็ซื้อผมไปนะตอนนั้นนะครับแล้วก็เก็บใหม่หมดเลยนะครับเอามาให้ผมเก็บเพิ่มนะครับมาใส่พวกอะไรอะไรเพิ่มเติม จบคันนี้นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมโอนตังนะครับคันนี้ ชุดแต่งเดโทน่าทั้งหมดฝาปลายแฮนด์ แล้วก็ฝาถังน้ำมันเป็นเดโทน่าทั้งหมด สวยงามใครอยากได้ทั้งคันผมก็ขายเหมาหรือใครอยากได้แยกอะไรก็ สอบถามได้นะครับถ้าจะแยกอะไรนะครับคันนี้ อ่ะนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อเลยนะครับ อ่านี่นะครับก็ ให้ดูไตเติ้ลนะครับคร่าวๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้นะครับก็รายละเอียดสุดยอดแล้วอะผมว่าเนียนมากนะคันนี้ใครนะครับที่ไม่อยากปั้นนะครับไปทางจบไปแสนสองแสนนะครับดูคันนี้นะครับแสนกว่าบาทนะครับคันนี้นะครับเสนอราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับรถสวยมากเนียนมากนะครับหรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับอ่ะตามไปที่เพจนี้ได้เลยครับ Honda Shop นะครับผมหรือนะครับ Facebook นะครับอันสำเร็จตรงนี้นะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆกดถูกใจนะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับหรือเข้าไปถูกใจในเพจ Honda Shop ก็ได้นะครับผมใครอยากได้รถดีๆรถสวยๆนะครับผมที่ไม่ต้องปั้นแล้วจบนะครับให้มาหาผมนะครับผมจะดูแลให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟรถอื่นๆนะครับหลายๆรุ่นนะครับหรือใครมีอะไรอยากจะขายนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหาผมได้นะครับทางเฟซอันสำเร็จตรงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆนะสวัสดีครับ